สวัสดีครับ ครับผมเราจะมาติดตายอดทุเรียนนะครับ ที่เราได้ ต้นทุเรียนเพาะเมล็ดนะครับ อายุ1 ปีนะครับผม นะครับ เราเพิ่งจะตัดแต่งกิ่งนะครับ ปกติเราจะตัดแต่งไว้นะฮะได้ แต่นี่เราเพิ่งจะตัดกิ่งตัดสดๆกันเลยนะครับผม อายุ ต้นตอเรา1 ปีนะครับ ครับผม ตัดออกก่อน สะดวกในการทำงานนะครับ ครับผมหลังจากที่เราไปตัดยอดทุเรียน หมอนทองนะครับแปลงเราจะปลูกพันธุ์หมอนทองนะฮะจะใส่หมอนทองอย่างเดียวเลยนะฮะนี่คือยอดทุเรียนที่เราไปตัดมาจากอีกแปลงหนึ่งนะฮะ ซึ่งเขา มันเป็นแปลงที่ติดลูกแล้วนะฮะมีลูกแล้ว นะครับผม เราก็จะเอามา เหน็บข้างเสียบข้างนะฮะแปะข้างแล้วแต่จะเรียกนะครับผม
Wow!
ครับผมเลือกยอดตาปูดๆหน่อยนะฮะ หลังจากที่เราไปได้มาแล้วนะครับ ครับผมอุปกรณ์เราพร้อมนะครับ ก็คือกรรไกรตัดกิ่งนะฮะมีดเหลาดินสอนะครับเล่มละ3 บาทนะครับตาหัวม้าด้วยนะฮะ ตาหัวม้านะครับ คมกริบนะฮะ แล้วก็ยอดทุเรียน ที่เราจะเอามาเสียบนะครับโอเค พร้อมนะครับผมก็คือริดใบออกเลยนะครับ ริดใบออกเลย เราจะไว้1 2 3 3ยอดนะครับ เราก็จะติดตรงนี้ประมาณนี้นะครับ ติดประมาณนี้ สะดวกในการพัน ในการทำงานนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็คือ ประมาณนี้ปุ๊บเราก็จะควั่นตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับจดมีดลงไปตรงนี้เลย นะครับ เสร็จแล้วก็กรีดลงเลยนะครับ กรีดลงมา แล้วก็กรีดมา ครับผม นะครับการลอกนะครับผม คือ ไม่ยากนะครับทำตามนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ทำได้เลยนะครับผม ทำตามนี้ติดแน่นอนนะครับอันนี้มีเสี้ยนหน่อยหนึ่ง พอดีไม่ขาดนะ มาครับลอกออกมาเลยนะครับ นี่ครับ คือเราจะไว้ประมาณ3 ตานะฮะก็เลย ผ่าลึกหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เชือดออกนะครับ ตรงนี้ตัดออกเลย เหลือไว้นะครับ ประมาณ ไม่เป็นไรถ้ามันสั้นแล้วก็ลอกเพิ่มอีกได้นะครับ แต่ว่าเหลือไว้ประมาณ2 นิ้วนะครับ เพื่อประกบกันอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ได้โอเคไว้1 2 3 3 ตาครับ แล้วก็เชือดตาล่างนี้ออกเลยนะครับผมตัดออก ปั๊บ นี่ครับ ยอดเขานะฮะ อ่ะโอเควิธีการเชือดนะครับผมเชือด ยอดพันธุ์นะครับ ก็คือจรดเข้าไปนะครับทีเดียวนะครับผม มือนิ่งๆนิดนึงนะครับ ปึ๊บทีเดียวนะครับผม เชือดให้ถึง ท่อน้ำเลี้ยงเลยนะฮะ เนื้อเยื่อเขาเลยนะครับผมนี่ฮะ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็เชือดข้างหลังนิดนึงนะครับ นี่แบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็เสียบประกบเลยครับผม ปรับ ตอนเสียบนี่ครับเรามือเราไม่ควรไปโดนแผลนะครับ จับได้แบบนี้ฮะปรับ นี่ครับ นิ่งเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเอาผ้าเทปก่อนแป๊บเดียวนะครับ ไม่ได้ตัดเทปไว้ เทปพันกิ่งครับ ต้องระมัดระวังนะครับผมควรจะลอกนะครับผมว่ามันมี2ชั้นนะครับผม บางคนไม่เข้าใจนะครับนึกว่ามันมีชั้นเดียวนะครับ ก็เอา ไปพันเลยนะครับผม เน่านะครับผมยอดพัน ที่เราเสียบนะครับเน่าแน่นอน ครับผมสำหรับ ข้อมูลดีๆนะครับจากช่องHongPa Channel นะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจเรื่องการทำทุเรียนนะครับสวนทุเรียนซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่กำลังฮอตฮิตมากเลยนะครับช่วงนี้นะครับ ก็อยากจะปลูกไว้ทานกินเองนะครับ ทานเอง หรือว่าจะปลูกเป็นธุรกิจนะครับ จำนวนมากๆนะครับหลายๆร้อยและหลายพันต้นนะครับก็นะครับมี ทริคดีๆนะครับกดติดตามช่องHongPa Channel เราต่อไปนะครับเพราะเราจะนำเสนอกันตั้งแต่ขั้นตอนการปลูก ขั้นตอนการ ดูแลขั้นตอนการเสียบยอดขั้นตอนการ รดน้ำขั้นตอนการใส่ปุ๋ยขั้นตอนการแต่งกิ่งแต่งยอดแต่งดอกจนถึงการขั้นตอนการตัดลูกทุเรียนเลยนะครับผมเราจะมีเป็น EP ต่อไปเรื่อยๆนะครับผม อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ ยอดนะฮะเสียบยอดข้างนะครับ เป็นวิธีที่ประหยัดนะครับผมประหยัดมากนะครับ ถ้าเราไปดีกว่าเราไปซื้อ เอาละครับผม สำหรับช่องหงป่า Channel วันนี้นะครับ ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมในการเสียบยอดนะฮะอีก20วันเรามาเจอกันนะครับผมในการเปิดตานะครับจะรอด หรืองามแค่ไหนเรามาดูกันนะครับสวัสดีครับ